ชวนพี่เฉยคุยเกี่ยวกับเรื่องการประกวดกาแฟล่าสุดที่เพิ่งจัดกันไปก็คือการประกวดสุดยอดเมล็ดกาแฟไทยค่ะ แล้วเราก็อยากเห็นมุมมองจากคนที่ได้ไปชิมไปเป็นกรรมการเนาะว่าเออแต่ละปีอะกาแฟอะมันมีความต่างยังไงบ้างภาพรวมที่แบบเกษตรกรเขาส่งไปมันมีความการพัฒนามากน้อยขนาดไหนเผื่อพี่เฉยจะสะท้อนในมุมที่ ได้เข้าไปชิมมาให้พวกเราได้เข้าใจมากขึ้นกัน
อืม ครับ ต้องเรียกว่าเฉยได้ได้รับโอกาสเข้ามาไปชิม สามปีตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แต่มีปีนี้ที่ได้ไปชิมถึงแค่รอบ top สามสิบ ตัวครับ หรือว่ารอบที่สองยังไม่ไม่ได้ชิมรอบสุดท้ายครับ การได้ไปชิมหลายๆปีติดต่อกันเนี่ยเฉยก็สัมผัสได้ถึงว่ามันมีการพัฒนา ที่แบบ เป็นก้าวกระโดดแต่ละปีๆเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราได้ไปชิมตั้งแต่รอบแรกๆอ่ะ คือเราอาจจะเห็นแต่ผลลัพธ์ว่ามันมีสิบตัวที่มันถูกจัดอันดับมาละมีคะแนนสูงเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่กว่าจะมาเป็นสิบตัวเนี่ยมันคัดมาตั้งแต่ อาจจะ process ละร้อยตัว ตัวอย่างละร้อยตัวคือแปลว่ามันมีสามร้อยตัวอย่างเงี้ยเราค่อยคัดเข้ามาเราเห็นภาพรวมว่าตั้งแต่ปีแรกๆมันจะมีตกม้าตายตั้งแต่ว่า ความชื้นไม่ผ่านเมล็ดแค่แค่กายภาพไม่ผ่านอยู่เยอะมากครับพอปีที่สองเนี่ยเรื่องพวกเนี้ยมันเริ่มน้อยลง นี่นี่ตัวอย่างแล้วนะเอาแค่เรื่องกายภาพแต่ปีที่ปีล่าสุดเนี่ย ค่อนข้าง มีผ่านกายภาพเข้ามามาเยอะขึ้นครับแค่เรื่องกายภาพที่แบบเห็นด้วยตาคัดด้วยตาเนี่ยครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยที่อยากว่าพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนเนี่ยคือเรื่องของคุณภาพ ที่แบบว่า แน่นอนเป้าหมายของกาแฟที่มองหาในการประกวดเนี่ยเรามองหาสามอย่างใช่ไหมคือกาแฟที่หวานสะอาดแล้วก็มีความซับซ้อนแน่นอนสองอันแรกคือเรื่องที่ให้ความสำคัญเพราะว่าหวานและสะอาดมันสะท้อนถึงการเพาะปลูก และการแปรรูปที่ผ่านอย่างดีมันถึงให้ความหวานและสะอาดนะครับ ก็มันมีกาแฟเหล่านี้มากขึ้นตัวอย่างที่มันมีกาแฟเข้าขายเนี่ยมากขึ้นทุกๆปีตั้งแต่แบบปีที่แล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างปีเนี้ยเฉยได้ไปชิมรอบแรกเนี่ยหุยมันมีกาแฟที่แบบ หวานสะอาดขนาดที่รู้ว่า ferment มานะที่มีการหมักมานะแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่มันหมักมาพอดี หมักแล้วมันหวานหวานแบบผลไม้สุกผลไม้คุณภาพสุกแล้วดีอย่างเงี้ยครับมากขึ้นแล้วก็มีกาแฟที่มันมีโทนของ floral อ่ะ มาเยอะขึ้นมาก คือปีก่อนๆจะมีแค่สองหรือสามตัวแต่ปีเนี้ย ที่เฉยเจอเนี่ยมีอย่างน้อยแบบแปดเก้าตัวที่มีมีติด ความ floral มีกลิ่นดอกไม้มาครับมันแปลว่ากาแฟคุณภาพมันสูงขึ้นที่
แล้วก็บีมีข้อสงสัยนะพอดีว่าเห็นคะแนนที่ประกวดออกมาแล้วแบบคะแนนมันเบียดกันมากเลยอ่ะอย่างเช่นแบบ
อืม
แปดสิบเก้าจุดสองห้า หรือแบบห่างกับอีกที่หนึ่ง
อืม
แปดสิบเก้าจุดหกห้า อย่างเงี้ย เออ เราก็เลยสงสัยว่า เฮ้ย คะแนนมันเบียดขนาดเนี้ย เวลารสชาติอะมันต่างกันจริงๆไหมพี่เฉย หรือว่ามันต่างกันมากน้อยขนาดไหนอะคะ
อืมถามว่า ต่างไหมต้องตอบว่าต่างแต่ในแง่คุณภาพถือว่าใกล้เคียงแต่โทนรสชาติที่ได้หรือว่ารายละเอียดในรสชาติที่ได้อาจจะแตกต่างกันครับแต่เฉยอยากซูมพาซูมเอามานิดนึงว่าการที่เราไปเห็นผลลัพธ์ปลายทางว่าแปดสิบเก้าคะแนนน่ะผลลัพธ์นั้นน่ะมันคือคะแนนเฉลี่ยของกรรมการอย่างน้อยสิบสองคน ที่ให้รวมกัน แล้วเอาไปหาร เฉลี่ยออกมามันถึงเป็นคะแนนกาแฟตัวนั้นแปลว่าถ้าเกิดเราจะคิดจริงๆเฉยอยากฉายภาพนี้ก็คือเราต้องคูณสิบ สิบเอ็ดหรือคูณสิบสองไปว่าเท่ากับคูณสิบแล้วกันจะได้คิดได้ตามได้ได้เร็วหน่อยถ้ากาแฟตัวนั้นน่ะมันตีจริงๆอ่ะมันคือกาแฟตัวนั้นได้เก้า แปดร้อยเก้าสิบคะแนนใช่ไหมไอตัวที่ตัวที่ตามมาอาจจะได้แปดสิบ แปดสิบคะแนนเนี่ยมันเท่ากับตัวนั้นได้แปดร้อยแปดสิบคะแนน มันห่างกว่าสิบใช่ไหมถ้าเราไปดูดัชนีมันอาจจะ ศูนย์จุดหนึ่งใช่ไหมแต่สิบคะแนนน่ะตรงนั้นน่ะซูมเอามาอีกบนการให้คะแนนสกอร์มันแปลว่าหนึ่งคะแนนในหัวข้อใดข้อหนึ่งอ่ะมันมีความแตกต่างมากอย่างเช่นในหัวข้อ flavor กลิ่นรสใช่ไหมการให้หกกับให้เจ็ดเนี่ย หกเนี่ยมันอาจจะเป็นโทนทั่วไปที่เราเจอในกาแฟ specialty ใช่ไหมอย่างเช่นกลิ่นของคาราเมลช็อกโกแลตผลไม้ stone fruit บ้างเนี่ยเราก็ให้หกได้แต่การจะให้เจ็ดได้อย่างน้อยมันต้องมีผลไม้ที่มัน complex มันต้องมีผลไม้เมืองร้อนมี tropical fruit มีผลไม้ต่างหรือไปกระทั่ง อย่างน้อยต้องมี hint ของ floral หรือว่า honey เราถึงจะให้เจ็ด ได้แล้วที่เหลือมันไปวัดกันแบบว่าชัดเจนขนาดไหนความสมบูรณ์ของรส ของดอกไม้ชนิดนั้นมันชัดเจนขนาดไหนค่อยๆสูงไปก็เลยไปว่าไอเราดูอาหารกันนิดเดียวอะแต่ไอศูนย์จุด หนึ่งเนี่ยมันที่มีที่มาที่ไปที่มันทำให้รสและกลิ่นรสที่มันให้แตกต่างกันได้ครับแล้วก็แต่จะบอกว่าแต่การที่แปลว่ากาแฟตัวนั้นได้คะแนนที่สูงมากจริงๆอ่ะมันแปลว่ากรรมการทุกคนอ่ะ เห็นพ้องต้องกันว่ากาแฟตัวเนี้ย มันควรค่าแก่คะแนนจริงๆตัวนั้นจริงๆถึงจะไปเฉลี่ยแล้วไปจบที่คะแนนนั้นได้ครับ
เออจริงๆเวลาเขาส่งกาแฟประกวดกันเขาต้องส่งกันเยอะเป็นแบบร้อยโลเลยใช่ไหมแล้วเห็นว่าเออเขาต้องส่งกันเป็นแบบกะลาด้วยอ่ะเออทำไมต้องใช้เป็นกะลาด้วยคะ
อืม อืมอย่าง สามปีที่ผ่านมาที่เฉยมีโอกาสได้ไปเป็นกรรมการก็เห็นว่าเขารับมาเป็นกะลาครับเป็น parchment คือถ้าถ้าผู้ดื่มเราอาจจะยังไม่คุ้นเคยกะลามันต้องไปปอกปอกเปลือกออกก่อนถึงจะเป็น green bean แล้วเราค่อยไปคั่ว ก็เป็นเงื่อนไขเลยว่าต้องส่งเป็นกะลาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการปลอมแปลงเราไปซื้อสารกาแฟนอกมาแล้วก็สวมรอยได้ง่ายกว่า ง่ายกว่าส่งเป็นกะลาเพราะว่าเราไปไล่ซื้อกะลาของนอกมาเนี่ยจะยากมาก ถามว่าทำไมต้องส่งถึงร้อยกิโลหรือแปดสิบกิโลในแต่ละ process นะครับเพราะว่า เราจะได้เอามาทำการเขาเรียกสีออกสีออกน้ำหนักก็จะหายไปเกินครึ่งละแล้วก็ไหนจะมีการคั่วตัวอย่างคั่วเพื่อ สำหรับ ทำการทำการประกวดเนี่ยแหละทำการแบบว่าคัดตรวจสอบคุณภาพเนี่ยมันก็จะใช้ไประดับหนึ่งครับ แล้วมันจะไปเหลือสุดท้ายอ่ะเป็นกาแฟที่ออกประมูล ซึ่งมันก็จะเหลืออยู่แค่ ยี่สิบ โลกลางๆเงี้ย สุดท้าย benefit ผลประโยชน์ที่จะย้อนกลับที่จับต้องได้ที่สุดอ่ะคือเงิน ที่คูณจำนวนกิโลที่ถูกประมูลไปครับแปลว่าเพราะงั้นกาแฟที่มันเหลือเยอะเท่าไหร่ได้เยอะเท่าไหร่อ่ะมันคือจะเป็น benefit ผลประโยชน์ที่ย้อนกลับไปหาเกษตรกร ที่ส่งเข้าประกวดโดยตรงครับ นอกเหนือจากจากตัวคุณภาพกาแฟที่เห็นว่ามันพัฒนาปีต่อปีขึ้นน่ะเฉยยังเห็นว่าการที่ได้ทำการประกวดหรือว่า มีการประมูลออกออกขายเงี้ย มันช่วยสร้างแรงกระเพื่อมให้กับวงการกาแฟจริงๆครับมันไม่ใช่แง่ในตัวมูลค่าการซื้อขายหรือว่ายอดการประมูลหรือว่ายอดคะแนนกาแฟนะแต่เฉยเห็นว่า อย่างแค่ตัวการประกวดเองอ่ะก็มีน้องๆใหม่ๆอ่ะ ที่เข้าไปเรียนรู้เข้าไปใกล้ชิดเข้าไปอยู่ใน process หรือว่า พี่เกษตรกรหน้าใหม่ที่ส่งเข้าประกวด ที่สนใจในการประกวดนี้ที่ถามเฉยมาหรือว่าถามพี่ๆในวงการมาเนี่ยเฉยเห็น generation ต่อไปที่เข้ามาร่วมกันสร้างเข้ามาร่วมกันพัฒนาแล้วก็เรียกว่าทุกคนที่เข้าไปช่วยเนี่ยไม่ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนเลยนะ เรียกว่าเข้ามาเพื่อ mission เดียวกันที่อยากทำการประกวดนี้มันสำเร็จลุล่วงและโปร่งใสที่สุดครับ
และเรายังมีคอนเทนต์ความรู้กาแฟดีๆอีกมากมายที่จะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจโลกกาแฟได้มากขึ้นด้วยนะคะ ติดตามกันได้ที่ Facebook Page coof C O O F แล้วพบกันค่ะ